เก็บบรรยากาศไว้ก่อนบ่ได้มีโอกาสบ่อยๆเนาะ
บ่ได้มีโอกาสอีพ่อเราได้
แม่นบ่ได้มีโอกาสเสียดายบ่แม็กมาเนาะ
บ่แม่
เออ
อะไรบ่ได้มาสิว่าอยากเห็นน้อง
เออ
น้องใบข้าว
น้องใบข้าว
เห็นลูกเรา
ลูกเราต้องแพงกับแพงลูกเรา
ม่อนม่อนม่อนยืนคู่น้องพรหน่อยนะ
ว่า
เออ
อันนี้ผมไปถ่ายกับสาวพร
เออ
ก็คักมา
อันนี้ฟังอันนี้ฟังเล่าวนี่ฟังไทยเด้อพี่น้อง
เออสับกัน
เออขอบใจละ
เอาถ่ายสามภาพไปเนี่ยสัน
เอามาดัก
ได้อยู่ได้อยู่
แม่นแล้วนี่บอก
เออ
ฮะ
ตายตายตายอาเชมาเชมาโอเค
เอาแล้วน้องมันเป็นผู้ใดอันบ่วันนั่นมานำนะ
เป็นพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเนาะ
มากระตุ้นเสีย
อ๋อเฮ็ดโซเชียลคือกันบ่มีโซเชียลเฮ็ดคือกันบ่บ่เนาะเออ
หัวกูมาผู้เอกว่า
ครับบ่เป็นจะเก็บบรรยากาศไว้พี่น้องมันบ่ได้มีโอกาสบ่อยๆเลยพี่น้อง เออ
ยังพันธา
พรบอกว่าคนคือหลายแต่พอตื่นเต้นบ่
เอาอันสาวพ่อเราระดับประเทศพุ่นได้พี่น้องเอ้ย
เอา
เออ
เขาเป็น FC เขาเบิ่งแล้วมาแต่
แม่นเบิ่งโอ้เบิ่งมาแต่
กับอันสาวอันนั้นเขาก็เบิ่ง
เออ
มามา
เห็นได้เห็นโตจริง
เราก็ให้เป็นอยู่เนาะ
เออตัวจริงแล้วก็เป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้าเนาะ
บ่ว้าว
เออ
ท่านคนโบจักให้บ่ว้าวเนาะ
เนาะครับ
มันจะเป็นเรียบๆเนี่ย
แต่เราเฮ็ดคอนเทนต์กับเบาแม่งป้าโธ่ <laughs> เบิ่งดี
คอนเทนต์อีกแบบหนึ่งตัวจริงอีกแบบ
แม่เข้าใจเนาะเป็นคอนเทนต์เนาะนั่นว่าเนาะ
เอามากับเจ๊ขาว
อืมเออเจ๊ขาวเราฮู้จักกับเพิ่น
มากับเจ้าบ่
เอาตังค์มา
เอาวันน้องนัดพี่น้อง
เฮ้ยเอาตังค์ดีหน่อยเฮ้ย
นั่งไหม
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้อันซ่อนกล้องนั่นเจ๊ขาวไปเนาะดีให้
ข้ากระทุจักมึงก็
มึงจะตุ้ยนะ
กันแต่เฮิงข้ากระทุ่งมึงกระตุ้ยเนาะสงสัยเห็นสงสัยเห็นขึ้นตาลาย
ว่าเป็นคือการลายดิ
นั่งไม่อ้นเลยเลย
เดี๋ยวพี่น้องคอยเก็บบรรยากาศน้องสาวไว้ก่อนเด้อพี่น้องนี่ก็หลานข่อยน้องสุดรอที่ไปไสโดนเพิ่นมาธุระเพิ่นเนาะเพิ่นมาเล่นมา
มาเล่นมาเล่น
เออ
ไปเพื่อนเจ๊ขาวมาเพื่อนครับผมมาเล่นเพื่อนกันเลยครับคุณว่า
อืมเอออันนี้ดีเนาะพ่อวันเนาะตอนซ่อนกล้องนะแม่ดีให้
เขาลงยังบ่ลงลายตรง3 โมง
ไปเฮ็ดแก้วบอกแก้วบอกงวง
ครับครับ ว่าเพชรก็มีความสุขพี่น้องเขาบ่ได้คิดซ้ำว่าเขาจะมาเห็นน้องเนาะบ่ได้คิดว่าจะได้มาเห็นด้วย
ดวงสมพงษ์
พอดีพี่สาวข่อยนำผ้ามาให้เจอ
เขาทำบุญนำกันนะฮะสิเจอกันเอง
เออ
บอลคือใส่ชุดตัวเก่าแต่เมื่อคืน
ไอ้ห่านี่ว่ามึงก็บังหน้าคนมันใสว่ะ เด
ใส่แต่เมื่อคืนนี้นี่
กูมีจักโต อันนี้กูซื้อโลหนึ่ง
แม่นบ่
ตาย มึงดูถูกกู
เจอแล้ว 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 เป็นหยังบัดนี้
มันมีหลายโตค่ะ มึงดมเบิ่ง
เออ กูหลายโต กูหลายโต
มึงหอมหุยหุยอยู่ หน้ากระต่ายห้าดมอ่ะ
อันนี้ก็ซ้ำพี่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำพี่สาวเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหยอกเล่าซื่อดอก
มึงก็จะว่าถึง
อยากไปซื้อ อยากไปซื้อ
น่ะเนาะ เมียหน้าใหญ่ๆ เนาะ นึกว่ากระด้งนั่นหน้าเมียจ้ะ ไม่กระโตกหรือกระด้ง
โต
โต
ดังจะหัก
บ่มีดัง
ขี้ไล่ ดัง ขี้ไล่มึงหั่นพะนะ
ดังกูละดังอันนั้น หมอให้มา
ขี้ไล่
อันบ้านเพิ่นอยู่ไกลบ่นี่ครับ บ้านน้องพร
บ่ไกลปานใด ประมาณ 30 กิโล
30 กิโล โอเค พี่น้อง มาเป็นเก็บบรรยากาศไว้นำนี่เนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ หลักฐาน
เปียก
ขอนั่งแบบนี้
ข้าวเปียกเส้น เอิ้นหยังก็เอิ้นต้ม
ลวกจิ้มแจ่วส้ม
ดีก็ไม่ลงมาเถอะแล้วเนาะ ดีอ่ะ
เห็นสาวพรครั้งแรกก็ดีใจ
ก็คือสิได้เห็นแล้วเนาะ
ติดตามลาวมาโดน เขาก็เห็นตัวจริง พี่น้องต้องเข้าใจว่ามีคนละช่องเนาะ ต้องหาเฮ็ดคลิปเจ้าของนำพี่น้อง อ้นน้อยเจ้าไปไส
นอน มันสิไปไส กลนปาดๆ อยู่หั่นละ ย่างไปผ่านเพียงหน้าต่างเฮือนมันน่ะ กลางเว็นก็นอน กลางคืนก็นอน ติดเป็นนิสัยบัดนี้ เคยนอนแล้วก็อยากนอน ลูกนอนน่ะนอนนำ ทันทีลูกนอนหาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะวะ ข้อยก็เป็นคือกัน แม่ลูกอ่อน มันบ่เคยเป็น บ่ได้นอนนะข้อย ลูกนอนข้อยเฮ็ดเวียกเฮือน อันนี้กลายแม่ลูกอ่อนแล้ว ลูกได้ปีกว่าแล้ว ติดเป็นนิสัยนะ ขึ้นรถก็นั่งหลับ นั่งในเก้าอี้ก็หลับ แม่นหยังก็หลับ มันแนมเบิ่ง แนมมันคือคนบ่สู้การสู้งาน คือคนขี้คร้าน คนอื่นเห็นน่ะ แต่จริงอะมันก็เฮ็ดอยู่ ได้ย้อนอยู่ แต่ถ้าว่างปุ๊บเดี๋ยวข้อยอยากหลับโลดหั้นนะ เข้าใจบ่
อ้วน
ๆ ข้อยก็ตุ้ยคือกัน
เลยนอนไว้
ไปนอนตุ้ย
แซ่บ แล้วก็เบิ่งกล้องออกไปได้เลย
มันฮ้อนอยู่ใช่ไหม
มันฮ้อนยันดับ เกิดยุคที่ ถ่ายกล้องหลังระวังยาก ถ่ายกล้องหน้ากับมืด
แป้งมันเต็มคอของผม เพื่อน มันนั่นจะไปชวนเขาเมือหลัก 26 ตาย
เขาแม่ข่อยว่า แม่อยากไป ช่วงเงินเดือนออกก่อนนั่น
ไปจ้ะ
ไปห้องผ้าไปเล่นหมองนครพนมนะ
ธาตุพนม
อืม เอาที่เขาลงไปในน้ำกลางโค้งนะ มันจะไปหมองหัน แล้วเงินเดือนแม่ออกเลยไปว่า
ไปก็เล่นน้ำซื่อนะ
อยากไปเห็น รางวัลเนาะ เด็ด อิ่ม มาฝาคอมันเนี่ย
อิ่มหรือเปล่า
อืม ข้างในมัน เอาขึ้น ของหมักโอเคพี่น้องนั่นแม่เนาะ
จ้า
คุยคำสุดท้ายก่อน